สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปลูก ผักคะน้าจากต้นกล้าที่เราได้อนุบาลไว้นะครับ ถ้าเราทำถูกต้องถูกวิธีนะครับเราก็จะได้ผักคะน้าที่ กรอบอร่อยนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษด้วยนะครับรับชมได้เลยครับ นี่คือต้นกล้าคะน้าที่ผมอนุบาลไว้นะครับ อายุจะประมาณ สิบ ถึงสิบห้า วันนะครับสังเกตได้ว่ารากเริ่มแข็งแรงนะครับแล้วใบจริงๆเริ่มออกแล้ว ถือว่าพร้อมที่สุดนะครับที่จะย้ายลงแปลงนะครับ แต่วันนี้เราจะไปดูพื้นที่แปลงปลูกผักคะน้าของเรากันนะครับ ไปดูกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นการเตรียมแปลงที่เราจะต้องปลูกนะครับ อันนี้ เราจะทำการหมัก ไอหมักดินในแปลงนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนผสมในการปรุงดินนะครับก็จะมี พวกฟาง ชั้นแรกจะเป็นฟางแล้วก็ ชั้นที่สองมาก็จะเป็นดิน ดินทั่วไปนี่แหละครับดินในสวนเรานี่แหละทั่วไปแล้วชั้นที่สามเราก็จะเอาพวกใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูใบก้ามปูที่แบบ หรือ ใบไม้ที่ว่าเราตัด ตัดแต่งกิ่งที่บ้านนะครับแล้วก็จะเอามา มาโรยแล้วก็หมักไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ ขี้วัว อีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่สำคัญเลยต่อหนึ่งแปลงนี้ก็ใช้ประมาณครึ่งกระสอบประมาณนี้ แล้วก็คลุกคลุกให้เข้ากันนะครับเป็นที่สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ดินของเรามันร่วนซุยนะครับแล้วก็ได้แร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะ นำก้าของ ผักคะน้าลง เราก็จะมาพรวนดินให้มันแบบ ร่วนซุยมากที่สุด แล้วก็อันไหนที่เป็นเศษวัชพืชนะครับเราก็เคลียร์ออกนะครับ พยายามอย่าโยนลงนอกแปลงนะครับเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็ไปทิ้งที่อื่นเพราะว่า วัชพืชจะได้ ไม่เกิดแถวนี้ ถึงเกิดมันก็เกิดน้อยครับแล้วก็ จะควบคุมได้ง่าย นี่ก็จะเป็นต้นกล้าที่เราอนุบาลไว้นะครับเป็นต้นกล้าคะน้านะครับก็อยู่ อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับตอนนี้ก็เริ่ม แตกใบจริงแล้วนะครับอยู่ข้างๆเนี่ยเราก็เลือกคัดสรร เฉพาะต้นที่มันโตเต็มที่แล้วก็ แข็งแรงแล้วก็พยายาม ทำให้เบามือที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้ตุ้มล่างมัน มันแตกแล้วก็กระทบกระเทือนมาก อันนี้เราก็จะเริ่ม เริ่มปลูก ระยะห่างก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ เพื่อ ระบายอากาศของพืชให้มันโฟลว์อากาศตลอดเวลา ไม่ให้มันแออัดมากเกินไปประมาณนี้นะครับ ก็ การ การช้อนนะครับ ผมจะใช้ช้อนกาแฟนะครับ มันง่ายนะครับ มันเล็ก แล้วก็ช้อนลงไปเลย แล้วก็ตักขึ้นมา แล้วก็จะ ขีดเป็นแนวระนาบ หลุมไว้ ระยะ ระยะ เป็นระยะไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการปลูกต้นคะน้าของเรานะครับ เนี่ยครับ เราเลือกต้นที่มันแตกหน่อยอดยอดที่สามออกมาเนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย มันจะได้ คือเขา เนี่ยรากเขาเต็มละ ช่วงรากเขาเต็มละ เขาพร้อมที่จะ ลงแปลงละ เราก็เลือกต้นพวกเนี้ย ส่วนต้นเล็กๆเราก็ เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็ยังมีอีกหลายแปลงที่เราต้องปลูก แล้วก็ ปลูกเป็นแนว จะได้ ดูแลง่ายครับ ดันขึ้นมา เนี่ยรากเขาจะเต็ม พอเรา ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ สิ่งสำคัญนะครับ ในการ ทำให้ เกิดได้ผลดีที่สุดก็คือ เราก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยครับ ที่เป็นฝุ่นนะฮะโรย เพื่อให้ปุ๋ยเขา เพิ่มการเจริญเติบโต นะครับ แต่ทางที่ดีก็ ถ้าเราเราหมัก หมัก หญ้าหมักดินหมักอะไรไปด้วยฮะเราควรใส่ปูนขาวนะครับ เพื่อลดการเน่าของรากครับ นี่ผมก็ ทำการโรย ปุ๋ยขี้วัวนะครับ เนี่ย โรยให้ทั่วโรยบางๆครับ ไม่ต้องโรยโรยเยอะ เรา ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ ก็สักอาทิตย์หนึ่งก็โรย โรยไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ เรา สิ่งสำคัญนะครับ น้ำ เราควรลดทุกเช้าเย็นนะครับ อาทิตย์แรกนี่ควรอย่าให้ขาดเลยนะครับ น้ำ สิ่งสำคัญเลย วันนี้ก็สภาพอากาศค่อนข้างแบบ น่ากลัวครับมีฝน ก็ ช่วงหน้าฝนนี้ก็ง่ายหน่อยครับไม่ก็ไม่ไม่ต้องรดเยอะเพราะว่า ฝนเขาตกทุกวันอยู่แล้วแต่ว่า ผมก็จะมีเป็นสแลนนะครับเพื่อบังแบบ ไม่ให้ฝนมันกระทบกับ ต้นกล้าของเราโดยตรง ขี้วัวก็ควรจะเป็นขี้วัวที่เป็นเป็นฝุ่นเป็นผงนะครับ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลายแล้วก็ ซึมลงดินได้ดีที่สุดนะครับ ของเราจะเน้นเป็น เกษตรอินทรีย์นะครับไม่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเลย ก็ ปลูกกินปลูกกินเองแล้วก็ ถ้าเหลือก็เราก็ขายครับ สิ่งสำคัญนะครับในการ ปลูกคะน้าของเรานะครับก็พอเราปลูกเสร็จเราก็ควรรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับเช้าเย็น ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยอย่าให้ขาดเลยนะครับทุกเช้าทุกเย็นอย่างเงี้ยเพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตที่ดีนะครับ นี่เราก็ได้ทำการ ของผมก็ได้ ทำระบบน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้อง มันก็ง่ายง่ายต่อการ รดน้ำต้นไม้นะครับไม่ต้องไป ตักน้ำแล้วมารดให้ ให้ยากนะครับ <laughs> ระหว่างปลูกต้นคะน้านะครับพอปลูกเสร็จเราก็จะเหลือพื้นที่นะครับตรงนี้มันจะเป็น ด้านข้างของโรงเรือนนะครับ เนี่ยเราก็จะทำเป็น ข้างถั่วขึ้นมานะครับเพื่อที่จะปลูก ปลูกถั่วตรงนี้ อนาคตโตขึ้นไปมันก็จะเป็นร่มให้กับพืชผักของเราอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้แม่กำลัง กำลังปลูกนะครับอันนี้ต้นกล้าที่เราเอามา นี่ เราก็จะลองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยขี้วัวนะครับแล้วก็โรยโรยทับหน้าอีกชั้นหนึ่ง หอนเลย
วิว วิว
สุดท้ายนี้นะครับเราก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับแต่ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า ผักคะน้าที่เราได้ปลูกไปนะครับ จะโตขึ้นทุกต้นหรือเปล่าแล้วก็แบบว่า มาดู พัฒนาการของต้นคะน้าที่เราได้ปลูกนะครับ เราจะพยายาม อัปเดตให้ทุกคนได้ดู เรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มันต้องที่ไปรีวิวของเล่นสิอ่ะ
ฮะ
มันเล่นไปรีวิว